สวัสดีครับพบกับตั้มวิสารออโต้คาร์นะครับวันนี้ตั้มจะมาคุยเรื่องการสร้างเครดิตนะครับการสร้างเครดิตจะเริ่มต้นด้วยอายุนะครับ20 ปีนะครับถึง60 ปีอายุ 61 62 63 64 65 สามารถกู้ได้ไหมกู้ได้นะครับแต่เป็นเคสเคสไปนะเดี๋ยววันนี้ตั้มจะมาคุยเรื่อง00ก่อน00คืออะไรนะเหมือนเราเช็คเครดิตขึ้นมาแล้ว00 00คือไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยเป็นหนี้เลยใสๆเลยนะครับอันนี้นะยกตัวอย่าง00กันนะต่อมา CC CC คืออะไร CC เช่นผมมีผ่อนบัตรเครดิตอยู่ใบหนึ่งผ่อนมาแล้ว1ปีเฮ้ยผมอยากได้บัตรอีกบัตรหนึ่งผมก็ไปกู้บัตรอีกใบหนึ่งมาบังเอิญบัตรนั้นก็อนุมัติแล้วผมก็ใช้พอใช้เสร็จปุ๊บตัวเนี้ยมันก็จะไปกบมันก็เลยทำให้ผมเพิ่งมีประวัติขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะฮะมันก็จะขึ้น CC ต่อมา BB B คืออะไร B ก็คือเช่นผมมีผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิตที่เกินปีไปแล้วผมก็จะได้เครดิตตัวผมเองคืออยู่ในเกรด B ต่อมาลำดับเครดิต A ล่ะ A คืออะไรที่ทุกคนชอบกันก็คือนะไม่ว่าจะทุกแบงก์ก็ชอบเช่นมีผ่อนรถผ่อนบ้านเป็นสินเชื่อวงใหญ่นะอันนี้จะเป็น A โดยปริยายเลยนะครับมาลำดับต่อมานะผมก็มาคุยพนักงานโรงงานก่อนไม่มีเครดิตก็คือ00นะรับเงินสดนะครับไม่มีประกันสังคมออกเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนอย่างเงี้ยซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้เวลารับเงินเดือนขั้นต่ำนะครับมุดเรารับ 9,000 บาทเรารับเงินเดือนมาออกวันที่30 31หรือวันที่1เราก็เอาเงินก้อนนี้ไปใส่แบงค์ให้ตรงทุกๆครั้งเงินออก30เราใส่30เงินออก31เราใส่31เงินออกวันที่1เราใส่วันที่1เป็นระยะเวลา6เดือนอย่างเนี้ยเขาก็จะดูระเบียบวินัยนะครับแบงค์ก็จะมองแล้วเรามีระเบียบวินัยในการเก็บเงินเราเอาเงินเข้าแบงค์ตลอดคุณก็จะทำเหมือนจะเป็นพนักงานคนที่เขาเอาเงินเข้าบัญชีอันดับที่2คือพนักงานบริษัทที่เป็นสลิปมีประกันสังคมเงินผ่านบัญชีเช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะดูว่าเงินคุณเข้าตรงไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกี่ยวกับ 00 B C C B B A A กันครับ เรามาดู 00 00 ที่ชี้อยู่นี่คือ 80% CC 97% B 115 A 115 หมายความว่าอะไรคนที่จะกู้เนี่ยไม่เคยมีเครดิตอะไรเลย 00 แล้วก็รับเงินสด เห็นไหมในการกู้เขาจะได้กู้ได้แค่ 80% โดยฐานเงินเดือนคืออยู่ที่ขั้นต่ำคือ 9,000 บาทนะครับนะแต่ถ้าขาขายก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่ง 80% แต่บังเอิญลูกค้ารับเงินสดเหมือนกันแต่บังเอิญเป็นสกอร์ตัวนี้ C เห็นไหม C จะกู้ได้ 97% C ก็หมายความว่าลูกค้ามีผ่อนสินเชื่ออยู่แล้ว1อย่างและแม่ไม่พอครับนะอยากใช้อีกตัวหนึ่งอยากใช้บัตรเครดิตอีกใบหนึ่งก็ไปสมัครบัตรเครดิตแล้วได้บัตรเครดิตมาแล้วก็ใช้เลยก็ผ่อนมางวดหนึ่งนะฮะบังเอิญเนี่ยจากตัวเองอ่ะจะต้องได้เป็น B แต่ตกกลายเป็น C เพราะมีสินเชื่อตัวใหม่เกิดขึ้นก็จะได้ยอดในการกู้ 97% ส่วน B B ก็คือมีผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเกินปีนะฮะระเบียบวินัยในการผ่อนแบงก์เขาเห็นแล้วว่าเราผ่อนดีเขาจะให้เรายอดกู้ 115% โอ้โหสบายสบายเลยนะ115แล้วถ้าเป็น A ล่ะ A ก็คือมีสินเชื่อผ่อนบ้านผ่อนรถนะเป็นสินเชื่อใหญ่แล้วผ่อนมาระเบียบวินัยในการผ่อนเกินปีแล้วผ่อนดีก็จะได้สินเชื่อ115หมายถึงว่าโอกาสที่มันจะผ่านแทบจะ 100% เดี๋ยวย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับย้อนกลับมาดูตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นลูกค้าที่เงินผ่านบัญชีนะทำงานแล้วผ่านบัญชีเขาโอนให้บริษัทโอนมีสลิปจริงๆจะต้องได้80ถูกไหมฮะแต่บังเอิญเขาจะได้92เพราะเป็นเงินผ่านบัญชีแต่ถ้ารับเป็นเงินสดจะได้ 80% แต่บางที่เขาแบงค์เขาดูนะครับเรามีระเบียบวินัยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเอาเงินเข้าตลอดระยะเวลา6เดือนเขาแบงค์เขาจะตีให้เป็นเงินผ่านบัญชีทันทีนะครับเพราะระเบียบวินัยในการเราเอาเงินเข้าแบงค์วันนี้ผมจะยก2อาชีพก่อนก็คือลูกค้าทำงานโรงงานลูกค้าที่ทำงานบริษัทที่เงินผ่านบัญชีกับรับเงินสดนะหลักฐานในการใช้ก็คือบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนสมุดบัญชี เดี๋ยว EP 2 เดี๋ยวดูนะครับว่าตั้มจะมานำเสนออะไรกับลูกค้าอาชีพแบบไหนนะจะสร้างเครดิตยังไงให้ได้สินเชื่อนะครับผม เราไม่สูงเราต้องเขย่ง เราไม่เก่งเราต้องขยันมีปัญหาต้องกล้าเผชิญมีอุปสรรคต้องกล้าฝ่าฟันฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ